สวัสดีทุกคน สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยว่ะทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่ atv Channel X2 นะครับผม วันนี้เราจะมาเล่นเกม อะไรวะ The Eyes หรือเปล่าจำไม่ได้ แต่มัน IR เลยเนี่ยนะก็เกมนี้นะฮะ ที่ผมมันเป็นเกมเก่าเก่ามากนะครับผม ซึ่งผมจะกลับมาเล่นนะครับ แต่ผมไม่เคยลงคลิปนะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นครั้งแรก ซึ่งไอเนี้ยผมเล่นไปแล้ว ผมลองเล่นไปแล้ว ก็น่ากลัวเหมือนเดิมเลยยังน่ากลัวเหมือนเดิมแต่แค่เหมือนเขาอัปเดตมีแบบว่ามีหมามีผีเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยฮะอันแรกเนี่ยผมเล่น คือโอ้เขารับได้ไปประมาณ28/37แล้วนะครับผม แต่ยังไม่เคยเก็บ ถุงเงินได้ครบเลยนะครับ ก็วันนี้ จะมาเล่นให้จบภายในคลิปเดียวทุย จะมาเล่นให้เสร็จนะครับผม ตอบบทที่1ขอคลิปเดียว จบบทที่1เลย โอเคไหมเอาให้3ดาวเลยเนาะเอาปานกลางพอไม่เอาเยอะ ไป บอกเลยจะไม่มีหัวร้อน <coughs> ถึงแม้จะอ่านไปแล้วเดี๋ยวขออ่านให้ใหม่ละกัน เจ้าของสถานที่นี้เคยเป็นผู้ที่ร่ำรวยมาก ซึ่งนั่นก็หมายความว่ามันเป็นค่าตอบแทนที่ดี สิ่งที่ฉันต้องทำก็แค่เข้าไปหาความร่ำรวยจากในนั้น เขาหายตัวไปอย่างลึกลับนานมาแล้ว เพียงแค่ฉันทำภารกิจนี้เสร็จ ก็ไม่มีใครยุ่งยากแล้ว เอ้ยก็ไม่มีอะไรยุ่งยากแล้วไป เติมกัน ต้องเก็บไปได้20เลย เคยเก็บแบบเกือบได้หมดเลยนะ แต่ด่านชั้นใต้ดินเนี่ยคือยากมาก คือมันมีห้องที่ให้หลบน้อยมากเลย โอเคเริ่มแล้ว ผมปรับ ไอ้นี้ให้มันขยับช้าๆ เพราะว่าถ้าขยับเร็วไปเดี๋ยวมันจะมึนหัว มันลดเสียงแป๊บนึง ลดเสียงนิดนึง ได้มาแล้วหนึ่งครับท่านผู้ชม ยาวๆกันไป ไม่มี คือไอ้พวกเนี้ยผมเก็บได้แล้วนะ คือ อันแรกเนี่ยเรายังไม่ต้องสนใจ คือเรามา ลองเล่นดูก่อนว่ามันคลิปมันจะได้ไหม นี่ได้แล้ว2ได้แล้ว3โอ้โห ชิวๆเลยตอนนี้ก็จะมีแผนที่นะครับ มีแผนที่ ตรวจสอบดูก่อน คือถ้าไหนกดได้มันจะเป็นเรื่องแสงเนาะ แต่นี่ไม่มี งั้นเราไปได้ โอเค เฮ้ย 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 ผีมา ฮู้ฮู้ เฮียตกใจสัตว์ หามเอ้ย เมื่อผีมาของมันจะสั่นท่านผู้ชม ตกใจเลยหาจิกเอ้ย ได้แล้วหนึ่ง ได้แล้ว5ถ้าอย่างนี้เราไม่ต้องไปกลัวนะ ที่ผมตกใจไม่ใช่อะไร ผมขี้เกียจเล่นใหม่ คือมันยากมากเลย กว่าจะมาได้ขนาดนี้ เอาง่ายก็คือเราต้องรอมันไปก่อนนะ ยังไม่ไปเว้ยเฮ้ยเอาเรื่องว่ะทำไมตอนกูเล่นแรกๆไม่เป็นอย่างวะ ไปแล้ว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  ขอไปจริงนะมึง เยี่ยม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 โอ้ยติดเฮียอะไรเนี่ย ไม่มีเฮียอะไรกูเลยโอเคโอเคมันจะมีห้องอยู่ฝั่งนู้นโอเคตรงไป ฟืบ โอเคมีตายตรงนู้น พยายามสะสมตายเยอะๆเอาไว้ใช้ประโยชน์ มันมาแล้ว ไม่ต้องสนใจครับ โอเค ขอแค่มันไม่มาโอ้ยเฮียอะไรเนี่ย หาเอ้ยกูตกใจหมดเลย อันนี้ตกใจจริงตกใจจริง กูตกกี่รอบกูก็ตกใจทุกรอบหาจิกมึง เฮ้ย ตัวเลขอีกแล้ว ไม่เคยเจอตัวนี้เลย ตัวเลขก็เก็บกี่เอ๊ะ เลื่อยเนี่ยมีประโยชน์เอาไว้ทำลายอ๋อเลื่อยไงเดี๋ยว แป๊บนึงนะ ไม่สมุดบันทึก เลื่อยอ่ะคือเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอเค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 ห้องชั้นบนแต่ตอนนี้ เราดูก่อนว่าเราครบไหม ตอนนี้น่าจะครบระดับหนึ่งละแต่เราจะไปชั้นบนกัน มันมาอีกแล้ว ทำไมตอนกูไม่อ่านคลิปมันไม่น่ากลัววะทำไมก่อนคลิปแล้วมันดูน่ากลัวเลยวะไม่ได้แสดงจริงนะท่านผู้ชม ไม่ได้แบบไม่ได้แสดงเลยนะคือน่ากลัวจัดๆนี่คือพอเราอ่านคลิปแล้วไม่น่ากลัวเลยงงไหมผมก็งงมันมาว้าย โคตรกลัวเลยเฮีย ไปเอาให้แน่ดิไอผีเวรนี่ก็ได้ ไปแล้วเนาะ ไปแล้ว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  เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไม่ไปวะ เอาดีๆดิ โอ้กูเกือบออกไปแล้วหามึง ไปรอก่อน เหนื่อยเว้ย เหนื่อยเว้ย เฮ้ยตอนกูไม่อยากคิดไม่น่ากลัวอย่างนี้เลยคุยแย่เม็ด โอเค ไปแล้วนะไปแล้วนะ คือเราก็จะมีอันเนี้ยเห็นไหมมันเป็นรูปคนวิ่งอ่ะ เราก็สามารถคือถ้าผีมาเรากดวิ่งได้นะแต่ต้องกะระยะทางด้วยไม่ใช่อยากวิ่งก็วิ่ง นะเพราะว่า กะผิดก็ เราสามารถ ที่จะดองได้เหมือนกัน มันก็มีแบบว่าวิ่งให้จำกัดเหมือนกันนะ ตู้ของไม่มี โอ้ย ไม่เคยจะชิน มันเกิดจากการสุ่มล้วนเลย เฮ้ยโคตรแม่งว่างเปล่าเลยเฮีย โอเค เดี๋ยวถ้ามันไปแล้วเดี๋ยวเราจะไปชั้น3เลยโอเค ขอดูหน่อยเด้อ มีอยู่ชั้นบนอยู่ชั้นบน ไม่อยู่ชั้นบนนี่ทำไมกูหลอนวะ เฮ้ยเดี๋ยวมันอยู่ชั้นบนนี่ใช่ไหมเอ้ย ว้าย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง โอ้ยเฮ้ย โอ้กูเจ็บคอเลย <coughs> แม่งกูมาทำอะไรวะเนี่ย กูเหนื่อย ไปเฮ้ยพี่เอ้ยเดี๋ยวรอให้มันคูลดาวหายก่อนแล้วค่อยไป ถ้าไปตอนนี้ก็บรรลัยเกิดก็พอดี โอ้ยกูเหนื่อยเลย ถ้าเคยไปข้างบนได้อย่างแรกเลยต้องรีบหาห้องนะฮะ โอ้ยเว้ยเหนื่อยวะ เหนื่อยขนาดหนักเลยท่านผู้ชมเอ้ยเหนื่อยแบบเหนื่อยโคตรๆเลย เหนื่อยโคตรๆเลยมาอีกแล้ว เฮ้ยกูพักหน่อย โอเคเดี๋ยวนะ ทุกห้องเคลียร์หมด ทุกห้องเคลียร์หมด มาแล้วลุยกัน เจอกัน นี่คือ ไอประตูที่เปิดไม่ได้ไม่ต้องสนใจมัน เราจะไม่กลัว ใจดีสู้เสือไว้ อย่างแรกเฮ้ยมันมาเฮ้ยชิบะปั๊บปั๊บปั๊บ สักห้อง อ้าว โอ้ย กูมาห้องไหนวะเนี่ย โอ้ยกูเหนื่อย กูมีเลือดแล้ว เชื่อเนี่ย กูอยู่ห้องไหนเนี่ย มันดูเหมือนภาพของเด็กเลย มันดูเหมือนภาพของเด็กภาพวาดของเด็กฉันสงสัยว่ามันจะมีอะไรมากกว่าที่เห็นบางทีอาจเป็นรูปคน ครอบครัวนี้เหรอครอบครัวที่อยู่บ้านนี้เปล่า เราขึ้นไปข้างบนดีกว่าท่านผู้ชม อะไรอ่ะ โว้ย แล้วกูมาทำอะไรตรงนี้อ่ะ โอ้ยหามเลยกูไม่ได้อยากมาเลย กูไม่ได้อยากมา หนีเลยนะมึงกูเสือกตัวนี้นะ โอเคโอเคมันขึ้นมาแล้ว มันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้วท่านผู้ชม อ้าว เนี่ยว่ามันทำเหี้ยอะไรเนี่ยโอ้ยยิ่งแดกกูหวย ท่านผู้ชมรู้ไหมว่าใต้ดินเป็นอะไรที่อย่างเชี่ยเลยโอ้มันมาอีกแล้ว คือมันหนียากมากแล้วคือห้องมันน้อยน้อยอ่ะ ไอ้ห่านี่ก็ร้อง โอ้กูใจสั่นหมดแล้วเนี่ย ถ้าตัวกูไม่อัดคลิปไม่เห็นน่ากลัวอย่างงี้วะ ทำไมตอนอัดคลิปแม่งกูขนลุกแทบจะปวดขี้เลยเนี่ย โอ้นี่ก็เตือนจังเลย ไปแล้วนะ ไปซ้ายดีกว่าขวาร้ายซ้ายดี แต่แน่นอนว่าขวาร้ายซ้ายปีแต่ก็เสือกเดินมาไม่รู้ทำไม ไม่รู้ทำไม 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 ขวาเลย ขวายาวไปเจอถุงแล้วเว้ย ว้ายว้ายว้ายมาว้าย ขวยโอ้ย ไม่มีใครได้ยินกูนะ เสียงดังชิบหาย เอ้ากูไปกด โอ้ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับวันนี้ขอพักก่อนพอแล้วมา จะเล่นใหม่ก็ไม่ไหวเจ็บคอมาแล้วปะขอกลับมาไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวคลิปหน้าเอาจริงแน่นะวันนี้ เขาเรียกว่า วอร์มให้ดูก่อนแล้วกันโอเคแล้วเจอไหมคลิปใหม่นะครับเจอกัน